บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัมมาบะ ขอความสันติสุขจงมีแด่ พวกเราทุกคนนะครับ คุณหมอผมก็ไม่ทราบว่าชื่อคุณหมออะไรนะครับ <laughs> ก็เห็นทางทีมงานที่นี่บอกว่าเป็นเป็นห้องสมุด ตอนแรกคิดว่าเป็นห้องสมุดกทม ก็ไปประกาศกับพี่น้องมุสลิมว่ามาที่ห้องสมุดกทม ผมก็ไม่เคยทราบว่าตรงนี้มีนะครับ ก็บอกว่าห้ามช็อป นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยยินดีอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า ต้องต้องขอแนะนำตัวนิดนึงผมเป็น คอเตบคอตีบหรือคอเตบนะครับ จริงๆถ้าเป็นภาษาอาหรับเนี่ยคอตีนะครับในเวลาพูดก็เป็นคอเตบมันมันเรื่องของสำเนียง แล้วก็ เป็นนักวิชาการอิสระทั่วไปนะครับแล้วก็เขียนหนังสือด้วย แล้วก็ครั้งต่อไปถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะมาบริจาคให้ที่นี่ด้วยในห้องศาสนาอิสลาม ดีใจตรงที่ว่าไม่ค่อยได้พูดกับคนต่างศาสนิก อันที่จริงแล้ว อย่างที่คุณพี่ว่าตะกี้นะผมได้ยินว่าเราอยู่ใกล้กันจริงๆนะ เราไปรู้วัฒนธรรมฝรั่ง เขากินยังไงช้อนส้อมวางยังไงมือต้องต้องวางยังไงเรารู้วัฒนธรรมฝรั่งหมดเลย แต่คนที่อยู่กับเราเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงเราไม่ทราบว่าเขาเป็นลักษณะ ผมว่าสังคมไทยยังขาดสิ่งเหล่านี้อยู่ ถ้าถามว่าคนพม่าเป็นอย่างไรคนมอญคนเขมรเป็นอย่างไรเนี่ยเราแทบไม่รู้จัก ถ้าบอกฝรั่งเศสอเมริกาอังกฤษนี่เราตอบเป็นภาษาขาด ทั้งที่คนเหล่านี้คือพี่น้องเรานะครับถ้าพูดถึงความเป็นไทยเนี่ย ไทยลาวเขมรจีนทั้งหมดเนี่ยรวมมาเป็นไทยนะครับ เอ่อผมไม่ใช่ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์แต่ว่าเป็นนักวิชาการอิสลาม เพียงแต่ว่า ชอบค้นคว้า แล้วก็โดยเฉพาะโดยเฉพาะหัวข้อเรื่องนี้พอใจแล้วก็ประทับใจมากไม่เคยได้ยินใครนะครับที่เป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิมและอยากฟังเรื่องของมุสลิม นะครับเราอาจจะดูมองภาพในในทีวีในหนังสือพิมพ์ว่ามุสลิมหัวรุนแรงมุสลิมแบบนั้นแบบนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเรามาคุยกันเนี่ยมุสลิมกับไทยเนี่ยมาอยู่ด้วยกันพร้อมๆกันด้วยซ้ำนะครับมุสลิมเป็นพยาเป็นอะไรที่อยู่ในสมัยก่อนตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งมาโดยตลอด ผมก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยคงจะมาให้ความความรู้หรือว่าเป็นคนที่อย่าอย่าว่ามามามาบอกให้ความรู้แล้วกันเพียงแต่ว่าได้ได้อ่านจากตำรับตำราแล้วก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับย้อนรอยสุเหร่าเก่า แจกที่มัสยิดวันงานมัสยิดเมื่อปีสี่เจ็ด นะครับทีนี้รายละเอียดเล่มนี้ก็จะเน้นในเรื่องของมัสยิดอัลอาตีกเยอะ แต่ว่าการบรรยายวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องทั่วๆไป ผมเลยตั้งชื่อบอกว่าเป็นการย้อนรอยมุสลิมเจริญกรุง ฮะ ผมว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลที่ ที่ไม่ค่อยได้ถูกเปิดเผยแม้กระทั่งในสังคมมุสลิมเองก็ถูกบันทึกน้อยมาก นะครับก่อนที่ผมจะเล่าว่าถนนเจริญกรุงเนี่ย ทำไมถึงมีมัสยิดเยอะถึงมีมุสลิมมาก เราก็ต้องไปคุยเรื่องของอดีต ซึ่งอดีตเนี่ยต้องไปคุยในสมัย สมัยนู้นเลยนะอาณาจักรลังกาสุกะ อ๋ออยู่ไหน <laughs> นี่ นี่นะครับ อาณาจักรลังกาสุกะเนี่ย เดิมสุดเลยนะคือรัฐะคือจังหวัดปัตตานี ยะลานราธิวาส สามจังหวัดนี้เนี่ยรวมกันเป็นอาณาจักร อาณาจักรลังกาสุกะ เมื่อ เมื่อปีหนึ่งพันพุทธศักราชหนึ่งพันห้าสิบแปด หนึ่งพันห้าสิบแปด นะครับอาณาจักรลังกาสุกะเนี่ยอยู่ในปีหนึ่งพัน ห้าสิบแปดกษัตริย์ภัคทัตนะครับปกครองลังกาสุกะ ฉะนั้นชื่อคำว่าลังกาสุกะเนี่ยก็คือ ปัตตานียะลานราธิวาสกินสามจังหวัดนี้ก่อน เมื่อเมื่อในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ลังกาสุกะก็จะเป็นคนเป็นบุคคลที่นับถือศาสนาฮินดูและก็พราหมณ์ ในอดีตวัฒนธรรมหรืออิทธิพลของพราหมณ์ฮินดูเนี่ยมีอิทธิพลมาก แม้กระทั่งความเป็นพุทธก็มีความเป็นอินเดียเยอะมากก็คือพราหมณ์และก็ฮินดู ฉะนั้นจะสังเกตว่าเวลาบวงสรวงอะไรของทางของคนพุทธเนี่ยจะมีศาสนาพราหมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นพราหมณ์จึงจึงปฏิเสธไม่ได้ว่าศาสนาพราหมณ์และก็ฮินดูนั้นมีอิทธิพลต่อ ต่อความเป็น รัฐะหรืออาณาจักรลังกาสุกะ ในปีพุทธศักราชหนึ่งพันห้าสิบแปดเนี่ย อาณาจักรของลังกาสุกะซึ่งนับถือศาสนาฮินดูและก็พราหมณ์ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะมีอาณาจักรศรีวิชัย ในช่วงอาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยได้ขยายอาณาจักรมาจนกระทั่งอาณาจักรศรีวิชัยเนี่ยมีมีอิทธิพลต่อลังกาสุกะและลังกาสุกะจึงได้รับศาสนาพุทธในลำดับต่อมานะครับโดยศาสนาพราหมณ์และก็ฮินดูนั้นถูกเปลี่ยนมาเป็นนับถือศาสนาพุทธบางตำราบอกว่าเป็นพุทธมหายาน ซึ่งผมอ่านว่าเดือนหน้า อาจารย์สอนศิวรักษ์จะมาพูดเรื่องมหายาน ก็ก็จะสอดจะสอดคล้องกับทางของอาอาจารย์สอนศิวรักษ์ อันนี้บางตำราบอกว่าเป็นมหายาน ฉะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อลังกาสุกะเนี่ยได้ได้นับถือได้เปลี่ยนศาสนาฮินดูและก็พราหมณ์มาเป็นพุทธ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับ ทางของอาณาจักรศรีวิชัยก็มาครอบละ จนกระทั่งเปลี่ยนเป็นพุทธละเสร็จแล้ว ราชาในสมัยนั้นน่ะนะครับกษัตริย์ในสมัยนั้นนะครับได้ได้หาสถานที่ขอให้มีเมืองหลวง ที่อยู่ในลังกาสุกะ ซึ่งเป็นการปกครองแบบแบบศรีวิชัย ปรากฏว่าเขาก็เสนอกันว่าจะเอาที่ไหน ก็มีคนไปเสนอกษัตริย์บอกว่าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้เป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์สมบูรณ์มีอาชีพหาปลาและก็เพาะปลูก หัวหน้าหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่หัวหน้าว่าโต๊ะตานี ในคนมาลายูเนี่ยนะครับคำว่าโต๊ะเนี่ยหมายถึงว่าคนที่เหมือนกับ ผู้ใหญ่บ้าน โต๊ะอิหม่าม ใช้คำว่าโต๊ะคือคือถ้าภาษาไทยก็คือนี่คือโต๊ะแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ในภาษาของมาลายูนี่ก็คือคนที่มี มีอิทธิพลมีบารมีหรือคนที่เป็นผู้นำชุมชนก็คือเรียกโต๊ะโต๊ะอิหม่ามก็คือผู้นำชุมชน ก็เลยไปบอกว่าไปหาหมู่บ้านที่ชื่อว่าโต๊ะตานี ฉะนั้นพอ พอพอ พอราชาหรือว่ากษัตริย์ศรีวิชัยเนี่ยซึ่งไม่ได้ระบุชื่อนะครับ ก็ได้ไปหาหมู่บ้านนี้จึงนำหมู่บ้านนี้มาเป็นเมืองหลวงโดยหมู่บ้านนี้นะครับชื่อโดยมีชื่อหัวหน้าบ้านหมู่บ้านว่าเป็นโต๊ะตานีชาวบ้านจึงเรียกว่า ปะตานีเพราะคำว่าปะก็คือ มุสลิมเนี่ยเวลาพ่อเนี่ยเรียกปะ แม่นี่เรียกมะ เป็นการให้เกียรติกัน ก็เลยเรียกว่าเป็นชาวเมืองก็เลยเรียกเมืองนี้ว่าเป็นเมืองปะตานี และก็ถูกเพี้ยนมาเป็น ปัตตานีในปัจจุบัน ดังนั้นปัตตานี ซึ่งถูกถูกถูกเพี้ยนมาเป็นจากปะตานีจากปะตานีมาเป็นโต๊ะตานีเรื่องของเสียงไม่มีปัญหา นะฮะเรื่องของเสียง เสร็จแล้วพอถึงถึงถึงราชาจึงได้อย่างนั้นก็เลยตั้งชื่อว่าเมืองนี้เป็นเมืองปะตานีแล้วก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นปัตตานี สมัยก่อนเนี่ยเมืองปัตตานีเมืองเมืองลังกาสุกะซึ่งมีมีรัฐที่ว่ารัฐปัตตานีเนี่ยได้ติดต่อกับทางมาเลเซีย คลองคลองหนึ่งที่ปัจจุบันนี้อยู่ในประเทศมาเลเซีย ก็คือสุไหงปะตานี อยู่ที่รัฐเอ่อเคดา ฉะนั้นประวัติศาสตร์เนี่ยสืบได้เลยว่าสมัยก่อนรัฐเคดากับ ปัตตานีเนี่ยก็คือยังไม่แบ่งเป็นประเทศก็คืออาณาจักรเดียวกันไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน สุไหงเนี่ยแปลว่าคลอง ปัตตานีคือคลองปัตตานี ฉะนั้นเรามีอำเภอหนึ่งก็คืออำเภอสุไหงโกลกโกลกแปลว่าคดเคี้ยว สุไหงโกลกก็แปลว่าคลองที่คดเคี้ยว อ่านั้นสุไหงนี่แปลว่าคลอง ผมก็ไม่ได้มาลายูนะแต่ว่าเอ่อแต่ว่าอาศัยที่ในการที่จะค้นคว้านะครับ ทีนี้ ครั้งในปี สองพัน ในปี สองพัน มีพ่อค้าอาหรับบางตำราบอกว่าเป็นพ่อค้าอินเดียบางตำราบอกว่าเป็นพ่อค้าจีน แต่ตำราที่ถูกระบุไว้ค่อนข้างมีน้ำหนักมากที่สุดก็คือ พ่อค้าอาหรับได้เดินทางมาได้เดินทางล่องมา ล่องมาทางอินเดียแล้วก็มาทางรัฐปัตตานี รัฐปัตตานีซึ่งรัฐปัตตานีในช่วงนั้นอาหรับก็ค้าขายไปก็เผยแผ่อิสลาม พอมาเผยแผ่ที่รัฐปัตตานีกษัตริย์ปัตตานีเข้ารับอิสลาม จนกระทั่งรัฐปัตตานีในในในก่อนหน้านี้เป็นพุทธเป็นพราหมณ์และก็มาเป็นพุทธจึงเปลี่ยนมาเป็น จึงเปลี่ยนมาเป็นอิสลาม อันนี้ประวัติศาสตร์ที่เราค้นได้เลย นะครับ ผมก็มาเข้าใจว่าทำไมพี่น้องมุสลิมจึงได้ได้แนวคิดกันของพุทธและก็พราหมณ์มา งั้นเวลาพี่น้องมุสลิมแต่งงานจึงมีแห่ จึงมีต้นกล้วยนำ ต้นอ้อยนำเพราะอะไรเอากล้วยนำเพราะจะได้มีลูกดกเหมือนกล้วย เอาอ้อยนำจะได้ชีวิตหวานชื่น อันนี้เป็นความเชื่อของพราหมณ์ซึ่งมุสลิมก็ได้อิทธิพลมาอันเนื่องจากอะไรครับเดิมเนี่ยปัตตานีไม่ใช่มุสลิม พอพ่อค้ามามามาแต่งงานกับมามาแต่งงานกับเอ่อมาแต่งงานกับเอ่อคนที่อยู่ในปัตตานีก็มาเป็นมุสลิมและก็ได้เผยแผ่จนกระทั่งไปเผยแผ่กับกษัตริย์พอกษัตริย์เป็นมุสลิมให้พสกนิกรก็รับอิสลามกัน ฉะนั้นตรงนี้ในปีไหนครับในปีพุทธศักราช สองพัน เป๊ะเลย ซึ่งจึงได้ฉายาว่ารัฐปัตตานีดารุสลาม ดารุนแปลว่าบ้านสลามแปลว่าสันติดารุสลามจึงแปลว่าบ้านแห่งความสันติตั้งแต่ปี สองพัน เป็นต้นมา ที่ลากมาอย่างนี้เนี่ยมันเกี่ยว เพราะว่าถ้าไม่ไม่ ถ้าไม่ไม่ลากประวัติตรงนี้มาเนี่ยเราจะไม่เข้าใจ เส้นทางที่มาถึงถนนเจริญกรุงได้ ในปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า สามปีต่อ ในปี ในปีพศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็มีสถาปนาราชวงศ์จักรีขึ้น แล้วก็แล้วก็ล่วงหน้าอีกสามปีก็คือ สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ได้มีการสถาปนาราชวงศ์จักรีในรัชกาลที่หนึ่ง อันนี้ประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้นะครับ โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัฐปัตตานีในยุคนั้นมีมีความระส่ำระสายนะครับแล้วก็มีการมีการปกครองซึ่งสุลต่านก็จะปกครองเปลี่ยนผลัดเปลี่ยนไป มีสุลต่านในยุคของรัชกาลที่หนึ่งไม่ส่งเครื่องเครื่องบรรณาการ ให้กับทางของไหนครับทางของเอ่อทางของส่วนกลางคือตอนนั้นเรียกว่าบางกอกเป็นสมัยของยุคของสุโขทัยขอโทษ ยุคของ รัตนโกสินทร์ เสร็จแล้วพอไม่ส่งไปยังแผ่นดินรัตนโกสินทร์ทาง ทาง ราชการที่หนึ่งนะครับได้ได้ส่งมีคำสั่งมามีราชโองการมาให้จัดกองกำลังจากบางกอกเนี่ยโดยพระยารา พระยาราชบังสัน ราชบังสันนะครับหรือว่าคุณแม้นเป็นแม่ทัพนำไป รบที่ปัตตานี รัฐปัตตานี โดยตอนนั้นก็มามามาร่วมกับมีราชโองการมาอย่างที่เมืองสงขลากรมพระราชกรมพระพระราชวัง บรมมหา สุรศรีหนาถอยู่ที่สงขลา สองกำลังเนี่ยมารวมตัวกัน แล้วก็ยกทัพเนี่ยไปตีรัฐปัตตานี นะเนื่องจากสมัยก่อนก็เป็นที่รู้อยู่แล้วว่าก็มีเมืองขึ้นถ้าเป็นใครเป็นเมืองขึ้นตรงนี้ก็ส่งเครื่องบรรณาการ หาเครื่องบรรณาการปกติ พอไปถึงนะครับ ทางราชบังสันเนี่ยเขายังไม่โจมตีก่อนส่งทูตไปเจรจากับสุลต่านในยุคนั้นซึ่งปกครองรัฐปัตตานีบอกว่าท่าน จะว่ายังไงนะรอมชอมส่งมาเถอะเราจะไม่ทำสงครามละ สุลต่านในยุคนั้นชื่อสุลต่านมูฮัมหมัด ไม่ยอมจำนงไม่ยอมจำนนและไม่ยอม รับข้อเสนอจากราชบังสัน ปรากฏว่าราชบังสันก็เลยต้องรบพุ่ง กับรัฐปัตตานีภายใต้การนำของซุลต่านนะครับมูฮัมหมัด ซุลต่านเนี่ยก็คือกษัตริย์นั่นเองนะครับ พอเสร็จแล้วมีการรบพุ่งกัน ทางของรัฐปัตตานีพ่ายแพ้ ที่พ่ายแพ้เนื่องจากว่ารัฐปัตตานีเป็นเมืองที่แกร่งที่สุดในยุคนั้นเพราะเป็นเป็นรัฐเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ หล่อปืนใหญ่ได้